กินกบตัวนั้นซะ เมื่องานยากกลายเป็นงานจิ๊บจิ๊บ สวัสดีครับทุกคน เคยไหมครับที่ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่า โอ้ย วันนี้มีแต่งานยากๆ งานที่ไม่อยากทำเต็มไปหมดเลย หรือบางทีก็คิดว่าทำไมเราถึงทำงานไม่เคยเสร็จสักทีวันเนี้ยถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่เคยมีความคิดเหล่านี้ ผมขอบอกเลยว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับ แล้ววันนี้ผมจะพาคุณมาเปิดตำราวิธีจัดการกับงานที่คุณไม่อยากทำที่สุด ให้กลายเป็นงานที่ง่ายกว่าที่คิด จากหนังสือโคตรดังของ Brian Tracy ที่ชื่อว่ากินกบตัวนั้นซะครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้แค่บอกให้คุณ ขยันขยันหน่อยสิ แต่มันจะพาคุณไปเจาะลึกถึงหลักการบริหารเวลาและพลังงาน ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าใช้ได้จริง รับรองว่าฟังจบวันนี้ คุณจะมองงานยากเปลี่ยนไป และมีเคล็ดลับดีๆ ไปใช้ได้ทันทีครับ แต่ก่อนจะเริ่มเมนูกบของเรา ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเล็ก ๆ น้อยๆ เท่านั้นนะครับ เพราะในหนังสือจริง มีเทคนิคและเครื่องมือให้คุณเอาไปใช้ได้เยอะกว่านี้มากครับ ใครฟังแล้วรู้สึกว่า โดนใจ หรืออยากกินกบให้หมดทุกตัว ผมขอแนะนำให้รีบไปหาซื้อหนังสือ กินกบตัวนั้นซะของ Brian Tracy มาอ่านโดยด่วนครับ รับรองว่าอ่านแล้ว productivity ของคุณจะพุ่งปรี๊ด กบคืออะไร มันไม่ใช่แค่สัตว์เลื้อยคลานนะครับ คำว่ากบในหนังสือเล่มนี้ไม่ได้หมายถึงสัตว์มีพิษที่กระโดดไปมา แต่มันคืองานที่ยากที่สุด งานที่สำคัญที่สุด และงานที่คุณไม่อยากทำที่สุดในแต่ละวันของคุณนั่นแหละครับ เหมือนเวลาเราเจอหน้าตาอาหารที่ดูประหลาดประหลาดแล้วไม่กล้ากินนั่นแหละครับ ปัญหาคือคนส่วนใหญ่มักจะผัดวันประกันพรุ่ง หรือเลี่ยงการกินกบตัวนี้ครับ เรามักจะไปทำงานง่าย ๆ งานเล็กๆ น้อยๆ ก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงงานใหญ่ที่น่าเบื่อ แต่สุดท้ายกบตัวนั้นก็ยังคงอยู่ตรงนั้นไม่ได้หายไปไหน แถมบางทีก็ขยายร่างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นปีศาจที่ทำให้เราเครียดและทำงานไม่เสร็จ คุณไบรอัน เทรซี่บอกว่า เคล็ดลับสู่การทำงานให้มีประสิทธิภาพคือ กินกบตัวนั้นซะตั้งแต่เช้า คือให้เริ่มวันด้วยการจัดการกับงานที่ยากที่สุด และสำคัญที่สุดให้เสร็จไปก่อน เหมือนเราจัดการกับงานที่ยากที่สุดในเกมให้เสร็จไปก่อน แล้วที่เหลือก็คือชิลๆแล้วครับ สำหรับคนยุคนี้ที่ชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งรบกวน ทั้งแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดีย อีเมลงานที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุด การจัดการกับกบให้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณรู้สึกโล่ง และมีพลังในการทำงานส่วนที่เหลือของวันครับ ลองนึกภาพเวลาที่คุณเครียดกับงานชิ้นใหญ่มานาน แล้วพอทำเสร็จปุ๊บ มันรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือพลังของการกินกบ วางแผนให้ดี เขียนเป้าหมายลงไปซะ คุณไบรอัน เทรซี่เน้นย้ำถึงความสำคัญของการวางแผนครับ เหมือนเวลาเราจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ เราต้องมี plan ว่าจะไปไหนบ้าง พักที่ไหนบ้าง ไม่งั้นก็หลงทางใช่ไหมครับ การทำงานก็เช่นกัน เขาแนะนำให้เราเขียนเป้าหมายและแผนการทำงานลงไปในกระดาษทุกวัน ไม่ใช่แค่คิดในหัวนะครับ เพราะการเขียนมันคือการตอกย้ำสิ่งที่เราต้องการจะทำและทำให้มันชัดเจนมากขึ้น เหมือนเวลาเราทำ list ของที่ต้องซื้อก่อนไปซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละครับ ช่วยให้เราไม่ลืมและจัดการได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนง่ายๆที่เขาแนะนำก็คือ เขียนเป้าหมายหลัก เป้าหมายใหญ่ที่สุดที่คุณต้องการให้สำเร็จ ในชีวิตเหมือนเป้าหมายในระยะยาว เขียนเป้าหมายย่อย แตกย่อยเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายเล็กที่ทำได้จริง เขียนรายการสิ่งที่ต้องทำคือ to do list เขียนทุกอย่างที่คุณต้องทำในแต่ละวันลงไปเลย จัดลำดับความสำคัญ อันไหนคือกบ อันไหนคืองานสำคัญ อันไหนคืองานที่ไม่สำคัญ ใช้หลัก A B C D E ที่จะพูดถึงต่อไปนี้ ลองนึกภาพว่ากำลังเล่นเกม อาร์ พี จี แล้วเจอภารกิจเยอะแยะไปหมด คุณก็ต้องเลือกภารกิจหลักที่ต้องทำก่อนใช่ไหมครับ ภารกิจรองค่อยว่ากัน นั่นแหละครับคือการจัดลำดับความสำคัญ มีประโยคนึงในหนังสือที่กินใจและสะท้อนแนวคิดนี้ได้ดีมากครับ สิ่งที่สำคัญกว่าจำนวนงานที่คุณทำได้ในแต่ละวัน คือคุณภาพของงานที่คุณเลือกทำ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของแนวคิดที่ทรงพลังนะครับ มันสอนให้เรารู้ว่าการทำงานเยอะๆ ไม่ได้แปลว่าคุณมีประสิทธิภาพเสมอไป สิ่งสำคัญคือการทำงานที่ถูกงานต่างหากสำหรับคนยุคนี้ที่ชอบ multitask หรือทำหลายอย่างพร้อมกัน แล้วสุดท้ายก็งานไม่เสร็จสักอย่าง การจัดลำดับความสำคัญจะช่วยให้คุณโฟกัสได้ถูกจุด และทำให้คุณรู้สึกสำเร็จได้ทุกวันครับ จัดการกับการผัดวันประกันพรุ่งให้ได้ หนังสือเล่มนี้จะบอกว่าการผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจอย่างเดียว แต่มันคือนิสัยที่เราสร้างขึ้นมา และเราสามารถแก้มันได้ เขาให้เคล็ดลับหลายอย่างเช่น สร้างแรงกระตุ้น หาเหตุผลดีๆ ว่าทำไมคุณถึงต้องกินกบตัวนี้ให้ได้บ้าง อย่างเช่น ถ้าลดน้ำหนักได้จะได้ใส่ชุดสวยๆไปเที่ยว ตั้งเวลาให้ชัดเจน กำหนดเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดของงานนั้นๆ เหมือนเรานัดหมอ แล้วต้องไปให้ตรงเวลาครับ ทำงานทีละอย่าง อย่าพยายามทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน โฟกัสไปที่กบตัวเดียวให้เสร็จก่อน ให้รางวัลตัวเอง เมื่อกินกบเสร็จแล้ว ก็ให้รางวัลตัวเองเล็ก ๆ น้อย ๆ เพื่อสร้างกำลังใจ อย่างเช่น ดูซีรีส์สักตอน หรือกินขนมที่ชอบสำหรับคนยุคนี้ที่สมาธิสั้นกว่าเดิม เพราะสิ่งรบกวนรอบตัวเยอะเหลือเกิน การสร้างวินัยในการทำงานทีละอย่าง และการรู้จักให้รางวัลตัวเอง จะช่วยให้คุณมีแรงที่จะสู้กับกบตัวต่อไปได้ครับ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อย่าหยุดเรียนรู้ สุดท้ายนี้ คุณไบรอัน เทรซี่ย้ำถึงความสำคัญของการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับ โลกยุคนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ถ้าคุณหยุดเรียนรู้ คุณก็เหมือนกบที่อยู่แต่ในกะลา เขาแนะนำให้อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือเรียนคอร์สออนไลน์ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะใหม่ๆอยู่เสมอครับ การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณมีเครื่องมือใหม่ๆ ในการจัดการกับงานและชีวิต เห็นโอกาสใหม่ๆ ที่คนอื่นมองไม่เห็น มีความมั่นใจในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ นี่แหละครับที่คนยุคนี้ต้องมี อย่ารอให้ใครมาป้อนความรู้ให้ จงกระหายในการเรียนรู้ เหมือนเรากระหายที่จะกินบุฟเฟ่ต์นั่นแหละครับ ยิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่ง up level ให้กับตัวเอง และสามารถกินกบตัวใหญ่ ๆ ได้อย่างสบายๆเลยล่ะครับ ทำไมคุณต้องอ่าน กินกบตัวนั้นซะด้วยตัวเอง กินกบตัวนั้นซะของ Brian Tracy ไม่ใช่แค่หนังสือบริหารเวลาทั่วไปครับ แต่มันคือคู่มือปฏิบัติการที่จะสอนให้คุณ คิดและลงมือทำอย่างมีประสิทธิภาพ มันจะช่วยให้คุณจัดการกับงานที่ค้างคาได้จริง มีเวลาเหลือไปทำสิ่งที่รักมากขึ้น ลดความเครียดและความกดดันในชีวิต รู้สึกประสบความสำเร็จได้ในทุกวันครับ คุณไบรอัน เทรซี่เขียนด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย มีหลักการที่ชัดเจน และมีเทคนิคที่นำไปใช้ได้จริงทันที อ่านแล้วจะรู้สึกเหมือนมีโค้ชส่วนตัว มาสอนเทคนิคการทำงานให้เลยล่ะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า ที่เราคุยกันวันนี้เป็นแค่เศษเสี้ยวของเนื้อหาทั้งหมด หนังสือจริงมีเทคนิคอีกมากมาย มีคำแนะนำที่เป็นประโยชน์อีกเยอะเพียบ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองทำงานไม่เคยเสร็จ ผัดวันประกันพรุ่งเก่ง หรืออยากจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับชีวิต และหน้าที่การงาน ผมขอแนะนำให้คุณไปหาหนังสือ กินกบตัวนั้นซะของ Brian Tracy มาอ่านโดยด่วนที่สุดเลยครับ รับรองว่าคุณจะค้นพบวิธีการจัดการกับกบตัวใหญ่ในชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ